ก่อนดูคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Today นะครับ ก็มีแพลตฟอร์มนะครับ ชื่อว่า @crypto นะครับ เป็นแพลตฟอร์มเคลมเหรียญ Bitcoin ฟรีนะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้ครับสามารถนะครับเคลมเข้ากระเป๋า faucetpay ได้โดยตรงนะครับ กระเป๋าอื่นไม่สามารถรองรับได้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่สนใจที่จะเข้ามาเคลมเหรียญใน แพลตฟอร์มนี้นะครับ ต้องไปสมัครกระเป๋า faucetpay ก่อนเลยนะครับ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไปลงทะเบียนฟรีกันได้เลยนะครับ ซึ่งfaucetpay นะครับก็มีเหรียญนะครับสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีนะครับเป็นเหรียญหลักๆนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นในส่วนของ balance นะครับที่ผมเก็บสะสมสายฟรีมานะครับ แล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็นนะครับชื่อเว็บไซต์นะครับที่ผมทำการเคลมนะครับมานะครับ ต่อมานะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะลงทะเบียนนะครับ เพื่อมาเคลมเหรียญ Bitcoin ฟรีก็เข้ามา กันได้เลยนะครับ กดลิงก์ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เข้ามานะครับ ก็เอานะครับชื่อใส่ตรงนี้นะครับ อีเมลนะครับ แล้วก็ที่อยู่ Bitcoin หรือ address ของ Bitcoin นะครับ ซึ่งก็เอามาจากกระเป๋า faucetpay นะครับ ก็มาตรงคำว่า deposit นะครับ แล้วก็มาเอานะครับ address นะครับ BTC นะครับ Bitcoin นะครับ มาวางตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสผ่าน 2 ครั้งนะครับ กดฉันไม่ใช่ โปรแกรมอัตโนมัติกดส่งนะครับ ก็เข้าสู่หน้าระบบได้เลยนะครับ ก็จะมาสู่หน้าระบบนี้นะครับ ซึ่ง ระบบนี้ก็จะมีนะครับในส่วนของ balance ตัวนี้ผมก็เคลมเหรียญฟรีไปแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ใน balance อยู่ที่ 143ซาโตชินะครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้ครับไม่มีขั้นต่ำในการถอนนะครับ เราเคลมเหรียญ ได้เท่าไหร่เราสามารถ ถอนออกไปกระเป๋า faucetpay ได้โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งผมก็ถอนออกไปนะครับประมาณ 31ซาโตชิแล้วนะครับ เข้ากระเป๋า faucetpay นะครับ ก็มาดูเมนูด้านล่างก่อนนะครับ ก็จะมีนะครับ ข้อมูลนะครับ ของเรานะครับ แล้วก็มีตรงนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับในการ ฝากเหรียญเข้ามานะครับ อาจจะฝากเหรียญเข้ามาเพื่อทำการ กินผลกำไรนะครับ มาลงทุนกินผลกำไรนะครับ หรือนำมา ใช้นะครับ ในการโฆษณานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มีนะครับในส่วนการถอนนะครับ ก็มีการ exchange เป็น add point นะครับ ส่วนนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ อยากจะโปรโมทนะครับในเว็บไซต์นี้ก็สามารถนำลิงก์นะครับ referral ในตัวนี้นะครับ ไปสามารถแชร์ให้เพื่อนสมัครฟรีกันได้เลยนะครับ ก็จะได้ประมาณ 50% นะครับ ของรายได้ที่เพื่อนคลิกสมัครนะครับ คลิกกดดูโฆษณานะครับ หรือรับเหรียญนะครับ เราจะได้ 50% นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นการที่ผมเคลมเหรียญนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูเมนูด้านบนนะครับนี่ครับ เมนูแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ การนำเหรียญนะครับ เข้ามานะครับลงทุนนะครับ แล้วก็จะได้ 1.2% นะครับ ประมาณ 90 วันนะครับ ต่อมานะครับเป็นเมนูของ Faucet นะครับเป็นการเคลมเหรียญนะครับ ทุก 15 นาทีเราจะได้ 1-8 ซาโตชินะครับ เดี๋ยวผมจะกดเคลมให้ดูกันเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ใน dashboard ผมมีอยู่ 143 ซาโตชินะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เคลมเหรียญตัวนี้นะครับ กดเคลมนะครับ เราก็จะได้ claim reward ตรงนี้นะครับ กด claim reward ตรงนี้ปุ๊บนะครับ ครับนี่ขึ้นมาแล้วครับอ้าววันนี้ตอนนี้ผมได้8ซาโตชินะครับได้ก็ได้เยอะเลยนะครับ ก็มาดูหน้า dashboard นะครับ นี่ครับเข้ามาแล้วครับเป็น 151ซาโตชิแล้วครับ คือเยอะมากนะครับเคลมแป๊บเดียวนะครับ ก็ได้เยอะนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็น ในส่วนของ PTC Ad นะครับ เป็นการดูโฆษณาเว็บไซต์ ซึ่งผมทำการดูไปแล้วกับ 2 เว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะดูเว็บไซต์นี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งจะ เป็นการนับถอยหลัง 10 วินาทีนะครับ ก็จะได้ประมาณ2ซาโตชินะครับ กด go นะครับผม นะครับ ก็กดกลับนะครับ ก็รอนะครับ นับถอยหลัง 10 วินาทีนะครับ เราก็จะได้นะครับเหรียญนะครับมา2ซาโตชินะครับ ก็ไม่ยากครับ เว็บไซต์นี้นะครับเคลมง่ายนะครับ อีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะกดให้ดูให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าไม่เยอะครับ แล้วก็จะทำการถอนให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าเว็บนี้สามารถถอนได้จริงหรือเปล่านะครับ ทำฟรีนะครับ ไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถเข้ามาลงทะเบียนฟรีกันได้ครับผม ครับ เว็บไซต์นี้ดีนะครับ ไม่มีโฆษณานะครับ มากวนนะครับ ก็เคลมกันได้เรื่อยๆนะครับ ไม่มี limit นะครับ ในส่วนของfaucetpay นะครับของFaucet นะครับ โฆษณา Faucet นะครับ แต่ส่วนของ PTC เนี่ย เขาก็จะมีให้ประมาณ 5-10 เว็บนะครับ ต่อวันนะครับ ให้เราเข้าไปดูนะครับ แต่ส่วนของการดู แบบ Faucet นะครับ ที่ทุก 15 นาทีเนี่ยเราได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมขอ refresh หน้าจออีกทีหนึ่งนะครับ ก็ได้ 157 ซาโตชิแล้วครับ เดี๋ยวมาดู PTC หมดยังครับเหลืออยู่เว็บหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะได้ 4 ซาโตชิกันเลยนะครับ ก็ 20 วินาทีนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ก็มาดูหน้า dashboard นะครับ ก็ได้ 161 ซาโตชินะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ พอสมควรนะครับ ก็มาดูเมนูต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเมนูนะครับ ตัวนี้จะเป็นการเล่นไฮโลเกมนะครับ แล้วก็การเสี่ยงทายลอตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ เขาทำแค่เฉพาะ 2 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ 15 นาทีนะครับผม 1-8 ซาโตชินะครับ ส่วน BTC ก็ดูโฆษณานะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นส่วนของนะครับ ตัวนี้เป็นการโฆษณานะครับ Advisor นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโฆษณา เราสามารถเอาอาจจะเป็นลิงก์ YouTube นะครับต่างๆครับ หรือเว็บไซต์ต่างๆนะครับ สามารถนำมาโปรโมทในนี้ได้ครับ ซึ่งเราเอาเหรียญจากที่เราเคลมฟรีนะครับมานะครับใช้นะครับ อย่างเช่น ตัวนี้นะครับ ถ้าคนคลิกมา 1,000 นะครับ 1,000 ครั้งนะครับ ทุก 10 วินาทีเนี่ย เขาจะได้นะครับ3นะครับ ค่าใช้จ่าย3ซาโตชินะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการเคลมเหรียญนะครับ จากตัวนี้นะครับ จากแพลตฟอร์มนี้ไปเข้ากระเป๋า faucetpay นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีนะครับบิตคอยนะครับ เข้ามาในช่วงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแค่ 30 นะครับซาโตชิเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น add นะครับ add faucetpay นะครับ แต่เราจะเคลมตัวนี้นะครับ add crypto นะครับ ก็จะทำการกด withdraw เข้าไปนะครับ ตอนนี้เรามีกระเป๋า address นะครับ แล้วก็ที่อยู่ชื่อกระเป๋า faucetpay นะครับ แล้วก็มีเหรียญอยู่ 161 ซาโตชินะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นการใส่ password ของเรานะครับ ที่เราสมัครเข้ามานะครับ ครั้งแรกนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ กด submit ครับนะครับ ตอนนี้ครับเหรียญก็ your payment นะครับ เข้าไปที่กระเป๋าเราแล้วนะครับ ก็มา refresh กันดูนะครับอ่ะเข้ามาแล้วนะครับผมนะครับ add crypto นะครับ เข้ามานะครับ161ซาโตชินะครับก็เป็นวันที่1ธันวานะครับนี่ครับเข้ามาแล้วนะครับ ก็แพลตฟอร์มนี้ก็สามารถเคลมเหรียญนะครับ ได้ฟรีนะครับได้ฟรีนะครับ สามารถเข้ามาลงทะเบียนกันได้เลยนะครับผมนะครับ อันนี้ผมก็รออีก 9 นาทีก็สามารถเคลมได้แล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 1-8ซาโตชิก็สามารถเคลม ต่อเนื่องกันได้นะครับ ทุก 15 นาทีนะครับ ก็เข้ามาลงทะเบียนเข้ามาทำกันดูนะครับ ส่วน บิตคอยน์ผมก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับนี่ครับก็เก็บสะสมมาแล้วนะครับ900 เอ้ย 9.44 ดอลลาร์นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น รายได้ของวันนี้นะครับ ที่ผมเคลมเหรียญต่างๆ เข้าไปก็จะได้ประมาณ 0.02736 นะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วคนใหม่เข้ามาดูคลิปก็ยังไงก็ฝากช่องคริปโตนะครับ Today ให้ด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีครับผม